สวัสดีครับผมมาฟังเรื่องแปลกนะครับ กล้วยน้ำว้าโผล่มาจากใต้ดินนะครับสองเครือ ฮือฮากันเลยนะครับผมนะครับ ยิ่งใกล้วันหวยรัฐบาลออกด้วยสินะครับ เนี่ยใกล้แล้ว ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ไปดูกันเลย
ชาวบ้านเชื่อบอกเนี่ยเทวดาให้โชคแน่ๆนะคะ ไปดูกันหน่อยค่ะ
เป็น
คือมันแทงขึ้นมาจากข้างล่างเลยอะเนาะ
ใช่ มันแทงเอามาจากต้นแล้วเพิ่งเห็นเหมือนกันนี่แหละเนี่ยมาอันนี้ก็ดูสิเนี่ยมันมาจากอันนี้เลยอะก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ย มันเป็นต้นไม้ที่ขึ้นมาเป็นต้น
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เครือกล้วยมันโผล่ขึ้นมาจากดินเลยค่ะ อันนี้เกิดขึ้นภายในสวนกล้วยน้ำว้าพื้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ เครือกล้วยเนี่ยคุณผู้ชมไม่มีต้นกล้วย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ยนะคะจนเจ้าของบอกเนี่ยเทวดาให้โชคแน่ๆเดี๋ยวต้องมีเลขเด็ดมาให้ลุ้นรางวัลกันแน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ยังบอกเลยบอกแปลกใจเนาะที่เห็นเครือกล้วยมันโผล่ขึ้นมาจากดินแบบนี้นะคะ
อืม
เชื่อว่าครั้งนี้คงจะมีโชค โดยเครือแรกนะคะที่มีลูกกล้วย 13 ลูก เครือที่ 2 มีลูกกล้วย 21 ลูก
10 11
ก็ไปตีเลข
อืม
12 หนับไปเนี่ย
กันเอง
<laughs> ว่ายังไงใช่ไหมคะว่าเลขอะไรเนาะ
ไปตีเลขกันเอง อันนี้เอามาบอกแล้วนะคะมันแปลกเนาะมันไม่มีต้นนะมันโผล่ขึ้นมาจากดินแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ค่ะ เออ เนาะนี่แหละ
13 ลูกกับ 21 ลูกนะ
ค่ะเอาต้องไปกลับหัวท้ายอะไรอย่างนี้ไหมดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าไม่เคยถูกเลยถูกกินอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
พูดถึงสภาพอากาศนี้คุณผู้ชม
นะครับผมจบลงไปนะครับ สำหรับ เครือกล้วย <laughs> ออกมาโดยไม่มีต้น นะครับสองเครือแต่แอดมินแอบเห็นนะครับ มันมีรอยตัดนะครับ แต่ก็เอาไม่ว่ากันนะครับ ความเชื่อนะครับ มันอาจจะแปลกจริงๆแหละนะครับ ใกล้วันหวยออกแล้ววันนี้วันที่30นะครับ อ่ะตีเป็นเลขอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ